เมื่อวานนี้เราพูดคุยกับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมคุณสมศักดิ์ เทพสุทินนะคะเกี่ยวกับงานมหกรรมไกล่เกลี่ยหนี้สินครัวเรือนครั้งที่1กรุงเทพมหานครและปริมณฑลซึ่งจะจัดขึ้น 25-26 กุมภาพันธ์นี้ที่ไบเทคบางนาคุยกันค้างไว้นะคะว่าแล้วพี่น้องประชาชนจะเข้าร่วมกิจกรรมนี้ได้อย่างไรไปติดตามจากรายงานเลยค่ะ คุณผู้ชมค่ะหลังจากเมื่อวานนี้เราพูดคุยกับคุณสมศักดิ์ เทพสุทินรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมเกี่ยวกับมหกรรมไกล่เกลี่ยหนี้สินครัวเรือนครั้งที่1ที่จะจัดขึ้นที่ไบเทคบางนาระหว่างวันที่ 25-26 กุมภาพันธ์นะคะเราก็พอจะทราบรายละเอียดการจัดงานที่มาที่ไปกันบ้างแล้วคุณผู้ชมวันนี้เราจะมาย้ำกันอีกรอบหนึ่งแล้วก็จะมาบอกคุณผู้ชมทุกๆท่านว่าถ้าเป็นลูกหนี้อยู่แล้วอยากจะไกล่เกลี่ยกับเจ้าหนี้จะต้องทำอย่างไรแล้วมีคุณสมบัติอะไรบ้างวันนี้เราจะมาพูดคุยกันต่อกับรัฐมนตรีสมศักดิ์นะคะท่านรัฐมนตรีสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
คือคุณผู้ชมเนี่ยอยากรู้มากๆโดยเฉพาะคุณผู้ชมที่กำลังเป็นหนี้อยู่ตอนนี้หาทางออกกันใหญ่เลยนะคะท่านรัฐมนตรีก็เลยอยากรู้ว่าแล้วจะเป็นลูกหนี้แบบไหนที่สามารถเข้าร่วมมหกรรมในครั้งนี้ได้เป็นลูกหนี้ที่กำลังอยู่ระหว่างการไกล่เกลี่ยกำลังมีข้อพิพาทหรือว่า มีคำพิพากษาออกไปแล้วถึงจะสามารถเข้าร่วมกิจกรรมได้คะ
คือก็ได้ทั้งสองอย่างนะครับ ก่อนถูกฟ้อง หลังถูกฟ้องแล้ว แล้วก็ หลังจากคดีถึงที่สุดจะมีการบังคับคดีแล้วก็ สามารถพูดคุยกันได้ หนี้ที่เป็นปัญหาคือหนี้ที่ขาดการส่งค่างวดนะครับ ผิดนัดการชำระหนี้นะครับ อย่างเช่นหนี้ค่างวดมอเตอร์ไซค์รถยนต์ต่างๆเหล่านั้นก็ ขาด3งวด นะครับ หนี้กยศก็ขาดการส่งงวด6งวด สังเกตดูลักษณะนี้นะครับที่เขาจะมีหนังสือไปเชื้อเชิญท่านทั้งหลายเข้าสู่กระบวนการไกล่เกลี่ยเพื่อจะได้ไม่ต้องฟ้อง หรือพวกฟ้องแล้วนะครับฟ้องแล้วเนี่ยก็ มีตัวเลขหรือมีหนังสือเชิญจากกรม บังคับคดีเนี่ยนะครับหรือบางคนไม่ได้อยู่บ้านก็อาจจะไม่ได้รับหนังสือต้องให้รู้ตัวนะครับว่าท่านก็ติดต่อหรือดูที่ QR code นะครับ
ผู้ชมสแกนได้เลยนะคะถ้าจะร่วมลงทะเบียนเข้าร่วมมหกรรมไกล่เกลี่ยหนี้ครัวเรือนนะคะครั้งที่1สแกนได้เลยหรือว่าจะไปลงทะเบียนในเว็บไซต์ก็ได้สถาบันการเงินที่เข้าร่วมกิจกรรมเว็บไซต์ของกรมบังคับคดีแล้วก็เว็บไซต์กรมคุ้มครองสิทธิและเสรีภาพ
ครับ เว็บไซต์ของกยศก็ได้ครับ
ค่ะ กยศอีกอันหนึ่งนะคะและท่านรัฐมนตรีค่ะแน่นอนว่า
ครับ
งานนี้จะเกิดไม่ได้ถ้าเราไม่มีสถาบันการเงินต่างๆในการเข้าร่วมกิจกรรมเห็นบอกมีถึง 17 แห่งเลยเหรอคะ
ใช่ครับ คือ 17 สถาบันทางการเงินนะครับนามของสถาบันการเงินต่างๆที่มีจิตใจงดงามที่มาช่วยพี่น้องประชาชนตามนโยบายของพระท่านนายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา
ค่ะ และอย่างที่ท่านรัฐมนตรีบอกไปว่ากิจกรรมในลักษณะนี้ไม่ได้เกิดขึ้นที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑลเท่านั้นหลังจากนี้จัดทั่วทุกจังหวัดทั่วประเทศแน่นอนใช่ไหมคะ
แน่นอนครับให้พี่น้องประชาชนได้มีโอกาส ได้พบกับเจ้าหนี้นะครับเจ้าหนี้พบลูกหนี้ กระทรวงยุติธรรมเป็นคนกลางที่จะไกล่เกลี่ยให้นะครับการไกล่เกลี่ยของเราก็มีผล เท่ากับคำพิพากษาของศาลนะครับเพราะเราต้องส่งให้ศาลเนี่ยออกหมายให้เราหลังจากเราได้ไกล่เกลี่ยกันแล้วเนี่ยเป็นเรื่องที่ถูกต้องตามกฎหมายนะครับใช้บังคับใช้ในทางกฎหมายได้นะครับก็ขอเชิญชวนพี่น้องประชาชนให้มานะครับในกรุงเทพปริมณฑลหรือต่างจังหวัดก็ให้เตรียมตัวให้พร้อมครับ
ค่ะ ค่ะวันนี้ขอบพระคุณท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมคุณสมศักดิ์ เทพสุทินค่ะขอบคุณมากเลยค่ะ
ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ เราจะพักกันครู่เดียวค่ะคุณผู้ชม